ตอนต่อไป ดูต่อไปครับเนาะ
โอ้ อันนั้นเป๋นอย่างผักไผ่
ก็เอาสูนตวยกั๋นนี่ก็อันนะ
ฮะ
ไข่นี่ขี้มันนี่กั๋นเนาะ
แม่น มันต้องไปใส่ขี้ไปแล้ว
ขั้นตอนก๋านเตรียมผักกับครับ ใส่เครื่องปรุงนะครับ
ครับ
ป๋านี่ก่ำลังคั่วเนาะ ไข่ด้วยนะครับ
อันนี้เฮาจะแย่งกิ๋นก่อ
นี่เฮาจะลาบครับ ลาบป๋าในครับ
ปัด
วันนี้เมนูพิเศษเนาะ ลาบป๋าใน ก๋างต้งเนาะครับ กิ๋นแบบคนเมือง กิ๋นแบบเมืองๆ ครับ ผักกับก็บ่ต้องได้พ่นยา บ่ได้ใจ๊สารหยังสักอย่างนะครับ ปลูกธรรมชาติเลยนะครับ เก็บต๋ามสวนต๋ามตี้เฮาอยู่กั๋นนี่นะครับ เนี่ยครับ ผักสดๆ เลยครับ นะครับ บริเวณสวนบนตี้นาเฮานะ ปลูกไว้หมดนะครับ ไปตางใดก็มีนะครับ ผักกับนะครับ ลาบป๋าในครับ ใส่ผักไผ่ ข่านะครับ เอาข่าลาบลงมาตวย เพื่อสมุนไพรบ้านๆ ครับเนาะ หอมๆ นะครับ พูดกับต้มน้ำรอเลยครับ
ใส่ได้ก็บอกเลยครับเด้อ
ใส่เลยครับ ใส่เลย
เอามาถ่ายเอา
ครับ แล้วก็ต้มหัวป๋านะครับ เราจะเอาน้ำมันมาซุป ซุปกับลาบนะครับ น้ำต้มหัวป๋า ก้างหนัง เนี่ย ลมแฮงครับ อยู่กับก๋างต้งก๋างนาครับ นี่ข่า ซอยใส่ปุ้นตวยก็ได้ข่านะ ได้หอม ผักไผ่ ไข่นะครับ
เออ
นะ
คนแป้ คนน่านพุ้นนะ
พยายามคน
ครับ ต่อไปเป๋นก๋านซุปลาบ
พะเยาอ่ะ
ลาบป๋า คนป๋าในนะครับ
จุนก่ะ
พริกก่อนเนาะ พริกก่อน ลมแฮงหน่อยก็ก่อยหน่อยเนาะ พริกข้าวคั่ว
หรือมันเป๋นดอกเบ็ดนะนี่นะ เหยื่อเนี่ยจัดหม้อนี่
ครับ
ไก่ป่าพดเองนี่ ไก่เขานี่ก้า
ไก่ตัดปุ๋ยนี่ก้า
เนาะ
ไก่อยู่นี่มันอยู่ค่อยอะ ไก่ป่า
หลายบ่ล้ำ
มา
ก็ขันอยู่วัดเนี่ย
เออ ขันอยู่วัด
ก็แล้วผมเอามาขังหลังบ้านรุดเนี่ยนะ
ไก่ป่าเนาะ
ใช่
คนนะครับ คนน้อย
ออกมา คนน้อย ก็มันไปหายไหน มันอยู่ตรงนี้
ที่เข้าๆ กั๋นก่อน
มันแต่ปล่อยมันอยู่ มันแผ่นะ ข้างนี้จ๋ำแม่นหมดอะ ไก่ป่า
ฮะ
เออ มันน่ะ
อ๋อ ฮู้จักตึงสองคนแต่ตึงวิทยา ศรีอ่อนกับว่าเก่งธนบุญนั่นแหละ เก่งเงาน่ะ ว่าวิทยามันจื้อว่าต๊อก
ป๋าไหนเนี่ยเอาลาบ
เก่งธนบุญนี่มันได้เมียคนลำปางน่ะ
คนเหนือฮะ
เดี๋ยวนี้มันเอาเมียมันเข้าทำงาน
คนครับนี่
เขาแต่งตำแหน่งนะผู้คุมจะได้นะมูนี่
มันมี อย่างก็ ปฏิบัติการเขาชำนาญงาน ปฏิบัติการนี่คือท่านน้อยอยู่เนาะแต่ชำนาญการนี่สูงสุดแล้วเนาะ
คนไปเรื่อยๆครับ
มันมีดาวนะเขางงนะ
คนไปเรื่อยๆมันจะเหนียว
มีดาวแล้วมงกุฎขอบผมปลาเด้อ
เรื่อยๆนะครับ คน เข้าคนเข้าเหนียวนะครับ คนไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันจะเหนียวตุ้ยตุ้ยเลยนะครับเดี๋ยวถ้าพอเด้อ
มีครอบครัวก่อนครอบครัวนี่
ตอนนี้คนอยู่นะครับ
หนึ่งสองสาม
ครับการทำลาป่าวันนี้ก็เรียบร้อยไปด้วยดีนะครับ
เอ็ม
ตามที่ไอ้ย่าคือพอนะครับ
ไปหลับมาแล้ว
เดี๋ยวผมก็
บ้านกัน
จะจัดจานจะกินกันแล้วนะครับเพราะมันเรียบร้อยแล้วก่อนจะนี่ก็
อู้บ้านนี่ เป็นถุงฮะ
ก่อนจะไปสู้หมูกินกับตัวเกาจิ้มหมูก็น้อยกันเนาะเดี๋ยวบ่ล้ำเลยเขาจะว่าเฮ้ยมันเนาะ เอาอย่างน้อยเลี้ยงผีอัน จานเนาะครับเนาะด้วย สุดยอดความล้ำเลยครับ ลองไม่ยะเลยครับตามที่ผมยะสูตรนี่พอแต่กี้เลยครับใส่ตามผมว่าเลยนะบ่ล้ำนี่ ว่า ผมว่าคนไหนบ่ล้ำนี่ผมว่าบ่ใจแล้วครับขนาดกว่าหมูตั้งข้างยกมือขึ้นช่องเลยตะกี้นะครับเนาะ นั่น EP นี่ก็ขอสวัสดีนะครับลาไปที่ก่อนนะครับ EP หน้ากลับป้ากันไหมนะครับบ๊ายบาย
เอาไปเปิดพอในนี้ดู